โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ asama ในช่อง asama Channel TV โอเค มานะ คืออะไร อยู่ไหนเนี่ย เข้ามาเกมมาหรือยัง ซึ่งเหมือนยังนะเนี่ย ไปไหนแล้วล่ะ หาย นี่ จะไปไหนเนี่ย ฉันอยู่นี่ เขาอยู่ดิ นี่ อ้าว ผิดคน หายไปไหนแล้วล่ะ ไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนแล้ว พี่เห็นอยู่ตรงนี้ คนนี้แน่เลยใช่ไหม เรา skin กัน ก็ skin ก็เหมือนนี่ ไปไหนแล้วล่ะ ฉันผิด skin เหรอเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย เขาอยู่นี่ เดี๋ยวไปถามในไลน์ก่อนนะคะ แป๊บนึงเดี๋ยวมา เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว เห็นไหมเนี่ย ฉันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย โอเค เพื่อนคนนี้เขารัก ทักแอนมา ทักไลน์มา เดี๋ยวนะ เขาไลน์ก่อน ไม่ได้อัดหรอคืออะไร เดี๋ยวสิ เดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึง โอเค ต้องขอโทษด้วยนะคะ เข้าไลน์คุยกับเพื่อนก่อน โอเค มา เล่นกัน เดี๋ยวพิมพ์บอกเขาก่อน เขาไม่เข้าใจเราหรอก นะหนู ไป เล่นกัน เล่นกัน ไป ไปนู่น ไปนู่น ไป เซิร์ฟไหน เซิร์ฟไหน เซิร์ฟนู้น เอาเข้าไปแล้วเหรอ เข้ามายังเนี่ย อยู่นู่นเลยอ่ะ ไกลมาก เราเข้าช้านะ โอเค ไม่เป็นไร คลิปที่แล้ว คือเราตายเขาก็ตายตาม เหลือกี่นาทีอะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยค่ะ เสียงเบาไปไหม เบาต้องขอโทษนะคะ เสียงเป็นคนเสียงเบาอยู่แล้ว เหลืออีก1นาที30วิค่ะ โอเค ไม่มีอะไรอ่านเลย โอเค เดี๋ยวว่า ค่อยเจอกันเมื่อชาติต้องการ อะไร ไทย อย่ากลางนะคะ คืออะไรคะ คนนู้นแน่เลย ไม่ เหลืออีก1 นาทีค่ะ ทำไมเขาชอบใช้ skin แบบนี้อะเราไม่ชอบ เราชอบเป็นตัวของตัวเอง เดี๋ยวนะ skin เขา ไม่ใช่หรอก คนนู้นให้ <laughs> นั่นคนนั้นให้ คนนั้นเขาเป็นคนเลือก skin ให้ค่ะ เป็นผู้ชายที่หล่อมาก มีลายนะ ไทยกระโดด กระโดด ไทยกระโดด กระโดด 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 กระโดดเลยอีก30 วิค่ะ <coughs> ขอโทษ โอ๊ย โอ๊ยไม่สบายขอโทษค่ะ เป็นไข้ค่ะ เธอนำนะ ไม่ นายแหละนำ นายนำจี เอาพิมพ์ส่งไม่ได้ อ้าว เกมค้าง เดี๋ยว แป๊บนะคะ เฮ้ย โอเค ภาพอาจจะเหล็กๆนะคะ ขอโทษด้วย มันเป็นภาพไม่ค่อยดี โอเค มีเสื้อปะขอเสื้อหน่อย ปะ มาแล้ว ตามไปไม่ได้ หายไปแล้ว เดี๋ยว เขาแบ่งปันเรามาก เป็นผู้ชายที่หล่อ มีเสื้อปะ เก่งมากเลยอ่ะ แล้วก็เอาหมวกนี้แล้วกัน ก็กางเกงนี้ โอเค ไป เล่นสองตาเนาะ รอด้วยดิ คนไม่เก่งนะฟิ โอ๊ย ไม่มี อยู่นี่ ไปไหน เอ้ย ก็นึกว่าจะลง โอ้ย เปิดด้วย ไม่มี โอ้ย ตายละ เราก็ตายตามเขานะ ไปเล่นกันต่อ เล่นอีกสักรอบ เข้ายัง อันนี้เหรอ เข้าไปสิ เข้าไปแล้ว เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้อะ ไม่รู้เป็นไร อยู่นู้น โอ้ย รอบนี้รอบเดียว ก็จบคลิปนะคะ เพราะว่าน้องเขากลับมาจากที่เซเว่นแล้ว เดี๋ยวเป็นเสียงรบกวน โอเค มีเสียงรบกวนขอไปด้วย เพราะว่าน้องเขากลับมาแล้วนะ เห็นไหมเสียงน้อง ขอไปด้วยจริงๆค่ะ อีก1 นาที อีก1 นาทีเหลือ30 วิ โอเค เตรียมตัว เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหาเขานะ อีก30 วิ30 29 28 27 26 25 24 23 22 23 ใครพิมพ์ไหน
ตกใจกันไหมคะเด็กๆ
โอเค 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 โอเค5 4 3 2 1 ไป
แม่หนูเอาจานนี้หนูกินหมด
ทำไมเราว่ายช้าจัง โอ้ยขึ้นไม่ได้
วันอื่นหนูก็กินหมด
ไปเหรอ ขึ้นไม่ได้อะ โอเค
เหนือเป็นอะไร
รอเขาเอาของมาให้ เราขึ้นไม่ได้อะมาเร็ว
หนูกินน้ำอันนี้ทุกวันกินชามะพอหาย
ปะ
กินอันนี้แล้วกินชามะนาวได้เหรอ นาวา
โอ้ยขึ้น
นาวาเป็นไข้อยู่
อ้าวหาย อยู่นี่โอ้ย
กินให้หมด
เจ็บ ไปลง เห็นไหมเนี่ยเดินขึ้นมา อ้าว ออกจากเกม คลิปนี้ไปแค่นี้ค่ะ บาย